หมูหันมาแวว มีแต่คนถามว่ามีมีเลี้ยงยังไงให้น้องอ้วนขนาดนี้คะ นอกจากอ้วนยังไม่พอนะ ขนสวยอึสวยอีกต่างหาก วันนี้ก็เลยจะมาโชว์ตู้เก็บของของน้อง ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างชะแวบเปิดตู้มาก็จะเป็นของใช้ของน้องหมดเลยนะคะ มียกตู้นี้ให้กับน้องเลยค่ะ ก็จะมีพวกเม็ดเม็ดของน้อง แผ่นรองฉี่ถุงขยะ แล้วก็เป็นพวกหญ้าของน้องนะคะ นี่มีขนมทานเล่นด้วย อันนี้ต้องบอกเลยว่าวันไหนน้องทำตัวดีๆเนาะ เราก็จะหยิบมาป้อนขนมให้นิดนึงนะคะ ขนมพวกนี้เป็นขนมของสัตว์ฟันแทะโดยเฉพาะเลยเนาะ กระต่ายกินได้ ชินชิล่ากินได้นะคะ มีหลายรสชาติด้วย มาดูหญ้าใกล้ๆนะคะ จะมีพวกของ Tiny Kingdom ค่ะ เป็นทั้ง Timothy เนาะ แล้วก็เป็น Alfalfa นะคะ เพราะว่ามีมีเนี่ยมีสามตัว ตัวหนึ่งเป็นกระต่ายเด็ก อีกสองตัวเป็นกระต่ายโตแล้วต่อมาชั้นนี้ค่ะ จะเป็นพวกสเปรย์อาบน้ำ สเปรย์กำจัดไรเนาะ สเปรย์กำจัดกลิ่น แล้วก็จะเป็นหวีขนน้อง รวมถึงเม็ดๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าอยู่ด้านบนนี่ อันนี้เอาไว้สำหรับหน้าหนาวเนาะ เพราะเชียงใหม่เนี่ยมันหนาวแบบหนาวมากเลยทุกคน อันนี้จะมาให้ดูนะคะเนี่ย กินหญ้าแบบกินทิ้งกินขว้างแบบนี้ทุกวันเลย โตมายังไงก็ไม่รู้อ้วนอ้วน ทุกคนเชื่อไหมตัวเนี้ยสามกิโลอัพนะ ไปเจอหมอทีไรคือหมอแบบให้น้องลดตลอดเลย ก็พยายามลดแล้วนะให้แต่หญ้า โอ้โห กินอยู่นั่นแหละทุกคน หญ้ามันหอมมันเนาะ พอกินเสร็จก็จะนอนทับหญ้าแบบนี้เลย บางวันเนี่ย โอ้โห เข้าไปนอนในกล่องหญ้าก็มีนะ กระต่ายใครกินเก่งๆแบบนี้เม้นมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีขอตัวไปใส่หญ้าให้ก่อนนะ ดูสายตาสิ คงไม่ไหวแล้วแหละ ผมหิว ผมหิว